ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาขอกล่าวถึงเรื่องของ ประเภทของล้อแม็กนะครับล้อแม็กนี่มีมากมายหลายแบบหลายลวดหลายลายเลยนะครับนะแต่จะแบ่งหลักๆออกได้เป็นประมาณสัก4แบบใหญ่ๆนะครับนะก็คือ1ประเภทที่1นะครับแบบจานนะซึ่งเราจะเห็นใส่อยู่ในประเภท รถที่ต้องการรับน้ำหนักมากๆหรือรถลุยๆนะครับประเภทออฟโรดหรือยางไอใส่ล้อแม็กออฟโรดอะไรเงี้ยนะฮะ นะประเภทนั้นนะครับข้อดีมันก็คือล้อแม็กแบบจานเนี่ย มันจะสามารถรับน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วความทนทานค่อนข้างสูงทนแรงกระแทกทนอะไรได้ดีคือพูดง่ายๆมันเป็นล้อแม็กที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับล้อกระทะนะฮะ นะค่อนข้างดีและสวยขึ้นมากว่าล้อกระทะพูดง่ายๆนะครับนะ ต่อไปเราไปดูประเภทที่2ประเภทที่2นะครับล้อแม็กแบบก้านใหญ่นะครับล้อแม็กแบบก้านใหญ่เนี่ย เป็นการปรับปรุงจาก ล้อแม็กแบบจานนะครับเพื่อให้มีความสวยงามมากขึ้นมีซี่ที่ใหญ่นะครับแต่ยังคง หรือลดน้อยลงไม่มากเรื่องการรับน้ำหนักนะครับและการทนแรงกระแทกนะฮะ ก็ซึ่งเหมาะสมกับพวกรถSUV ที่ต้องการขาลุยพอสมควรแต่ไม่หนักถึงขนาดว่าลุย ตะกุยหินอะไรเงี้ยนะครับนะปีนเขาอะไรเงี้ยนะอันนั้นก็คงต้องเป็นแบบจานนะครับนะ รถซีดานรถอะไรที่ต้องการรับน้ำหนักพอสมควร นะครับแต่ไม่ได้ว่ารับน้ำหนักมาก นะก็ทนขึ้นมาทนลงมาจากแบบจานนิดหนึ่ง นะครับนะต่อไปเราไปดูแบบที่3กันนะครับ แบบก้านเล็กนะครับแบบก้านเล็กเนี่ย เป็นของขาทางเรียบนะครับเป็นขวัญใจคอทางเรียบเลย นะครับพูดง่ายๆนะตรงนี้มันจะได้อะไรจากล้อแม็กแบบก้านเล็กเนี่ย ดึงได้ความเบา นะครับนะ ในความเบาที่ปรารถนาเลยนะครับมันน้ำหนักมันจะน้อยลงมาก นะแต่น้ำหนักน้อยลงมันก็มีข้อเสียตามมาด้วยก็คือ การรับแรงกระแทกการรับน้ำหนักก็จะน้อยลงตามไป นะครับ ซึ่งล้อแม็กประเภทนี้เหมาะสมกับรถทางเรียบนะครับที่หลุมไม่เยอะมาก นะฮะ นะก็คือถนนเรียบๆเลยพวกซูเปอร์ไฮเวย์อะไรพวกนี้นะครับนะ ต่อไปนะครับเป็นข้อสุดท้ายข้อที่4นะครับล้อแม็กแบบตะข่ายนะครับ ล้อแม็กแบบตะข่ายเป็นการแก้ปัญหาระหว่าง ล้อแม็กแบบก้านเล็กกับแบบก้านใหญ่นะครับนะซึ่งก็คือล้อแม็กแบบก้านเล็กนั่นแหละ ได้น้ำหนักเบา แล้วก็ รับแรงได้มากขึ้นนะครับแข็งแรงมากขึ้นนะครับกว่าแบบก้านเล็กธรรมดานะครับแต่มันก็มีข้อเสียเยอะมาก มีข้อเสียประการหนึ่งเลยนะหลักๆเลยสำคัญสำหรับคนใช้รถทุกคนเลยนะครับสำคัญที่สุดล้างยาก นะฮะ มันล้างล้อยากมากเพราะมันซี่เล็กๆนะครับนะ แต่มันก็ได้ส่วนอื่นมาพวกความแข็งแรงความอะไรพวกนี้นะครับนะซึ่ง ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยการเลือกล้อแม็กเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพว่าการใช้งานของเรานะครับว่าเราต้องการไปใส่รถอะไรเช่น ต้องการใส่รถทางเรียบวิ่งในทางเรียบอย่างเดียวเลยวันๆไม่เคยแทบไม่ได้ลงหลุมไม่มีเจอหลุมเลย ก็ก้านเล็กนะครับที่สวยนะหรือจะให้กึ่งๆใช้งานนิดนึงก็เป็นตาข่ายถ้าไม่เกี่ยงเรื่องการล้างนะครับนะ แล้วก็ถ้าต้องการขาลุย ลุยหนักๆเลยก็แบบจาน ถ้าลุยไม่มากวันนานลุยทีอย่างเงี้ย ลุยปักลุยเลนบ้างนิดๆหน่อยๆก็เป็นแบบก้านใหญ่ นะครับนะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับฟังบทความคลิปนี้นะครับนะถ้ายังไงหวังว่าคงได้ประโยชน์ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ